รู้หรือไม่ครับว่าต้นกำเนิดของคาเฟ่แมวมาจากฮานาดะโนริมาสะซึ่งก่อตั้งคาเฟ่แมวขึ้นครั้งแรกในปีคริสตศักราช สองพันห้า ที่ประเทศญี่ปุ่น โดยใช้ชื่อว่าเนโกะโนมิส ด้วยความคิดที่ว่าในปัจจุบันมีผู้นิยมชมชอบแมวเยอะมาก แต่ไม่สามารถเลี้ยงได้เนื่องจากอยู่ในอพาร์ตเมนต์ซึ่งห้ามเลี้ยงสัตว์ ทำให้คาเฟ่แมวได้รับความนิยมอย่างมาก และปัจจุบันมีคาเฟ่แมวในประเทศญี่ปุ่นมากกว่า หนึ่งร้อย แห่งเลยทีเดียวครับ รู้หรือไม่ครับว่าประเทศอียิปต์เมื่อ สี่พัน ปีก่อน มีบทลงโทษในความผิดฐานฆ่าแมวหนึ่งตัวคือประหารชีวิต และมีความเชื่อว่าเมื่อแมวประจำครอบครัวตายไป สมาชิกทั้งบ้านจะต้องโกนคิ้วเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้แมวด้วยครับ รู้หรือไม่ครับว่าคนที่สร้างประตูแมวคนแรกคือนักวิทยาศาสตร์ผู้เลื่องชื่อเซอร์ไอแซค นิวตัน โดยเหตุผลนั้นเป็นเพราะว่าเขารำคาญเสียงร้องเหมียวเหมียวที่แมวของเขาร้องเมื่อต้องการเข้าออกจากบ้านนั่นเองครับ รู้หรือไม่ครับว่าการได้ยินเสียงของแมวถูกจัดเป็นหนึ่งของการได้ยินที่ดีที่สุดในอาณาจักรสัตว์ เพราะแมวสามารถได้ยินเสียงสูงถึง หกสิบห้า กิโลเฮิรตซ์ ในขณะที่การได้ยินของคนหยุดอยู่แค่ ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์เท่านั้น นอกจากนั้นหูของแมวสามารถหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา จึงทำให้แมวสามารถได้ยินเสียงจากทุกทิศทางโดยไม่ต้องขยับหัวเลยล่ะครับ รู้หรือไม่ครับว่าความเชื่อเรื่องแมวกวักมีมานานกว่าร้อยปีตั้งแต่สมัยเอโดะ ซึ่งเล่ากันว่าหญิงชรายากจนคนหนึ่งรักแมวมาก จนวันหนึ่งนางไม่สามารถเลี้ยงแมวตัวนั้นได้อีกต่อไปเพราะความยากจน จึงนำแมวไปปล่อย คืนนั้นเธอฝันว่าแมวมาบอกให้นางปั้นดินเหนียวเป็นรูปแมวแล้วจะโชคดี วันรุ่งขึ้นนางจึงทำตาม ไม่นานก็มีคนแปลกหน้าเดินมาขอซื้อตุ๊กตาแมวของนางไปตัวแล้วตัวเล่า จนนางเริ่มมีเงินทองและนำแมวที่นางปล่อยกลับมาเลี้ยงได้เหมือนเดิม จนเป็นที่ร่ำลือว่าแมวเป็นสัตว์นำโชค จึงมีการปั้นและวางแมวกวักไว้ตามที่ต่างๆ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา